สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับเกตนะครับ T S Racing นะครับแต่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับตัวนี้นะครับได้รับการปรับปรุงนะครับให้ตัววัดรอบนะครับทำงานได้เสถียรขึ้นนะครับไหลลื่นขึ้นกว่าตัว Racing ที่เป็นเวอร์ชั่น1นะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่2นะครับก็คือจะ มีการปรับปรุงในเรื่องของความสมูทขอ,ของตัวเกียร์ในเรื่องของวัดรอบนะครับให้ใช้งานได้ไหลลื่นเสถียรขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับนะครับนะครับสังเกตวัดรอบนะครับตัว RPM ียกจะวิ่งขึ้นกว่าเวอร์ชันที่1ที่ที่วางขายไปในท้องตลาดนะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่2นะครับสำหรับเกียร์ T-erasing นะครับนะครับจะไหลลื่นกว่านะครับวัดรอบนะครับไม่หน่วงไม่ดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ ดูหน้าที่สองครับหน้าที่สองนะครับดูนะครับนะครับจะมีความเสถียรขึ้นนะครับเรื่องของวัดรอบนะครับก็คือจะสมูทขึ้นนั่นเองนะครับดูหน้าถัดไปครับหน้านี้นะครับนะครับคือรอบจากบานไปตามตัวรถนะครับ เลขไม้ดนานหลังจะเป็นวัดรอบของรถนะครับส่วนตัวเกตจะอยู่ด้านหน้านะครับสังเกตว่านะครับสียนนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็ก็คือวาดได้นิ่งขึ้นสถียนขึ้นไหลลื่นขึ้นเวอร์ชั่นแรกนะครับเกตตัวนี้นะครับก็ขายดีนะครับในเวอร์ชันหนึ่งก็ขายดีนะครับ แต่เวอร์ชันนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของวัดรอบต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเกตจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับที่ตัวเครื่องด้วยนะครับสำหรับเวอร์ชันที่สองของ t s i n g นะครับสามารถสแกนโค้ดนะครับและลบโค้ดได้นะครับเมนูใช้งานเป็นภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเลขตัวนี้วัดรอบนะครับเห็นไหมครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ที่เล็งหาเกตวัดอยู่นะครับตัวทีเอเดซิงเวอร์ชันสตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวทางเบื้อกของท่านนะครับที่จะนําไปใช้งานกับรถนะครับนะครับเพราะว่าเมนูนะครับเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับก็คือสามารถกดเข้าไปนะครับตั้งค่าต่างๆนะครับของรถได้เลยเมนูภาษาไทยอย่างงี้นะครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะเข้าไปวินิจฉัยนะครับคือสแกนโค้ดได้นะครับสแกนโค้ดลบโค้ดล้างโค้ดแล้วก็ ล้งโค้ดแบบออโต้ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับสมมติ Smooth ขึ้นครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ